สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาให้เราเล่นใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นชุดแก๊งสี่สีนะครับ ออกปฏิวัติล่าหัวนะครับ ก็กิจกรรมจะเล่นแบบไหนนะครับ จะหมดกี่เพชร เพชรจะพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ผมขอปิดเพลงก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะคล้ายๆคอปบ้าที่ผมเล่นนะครับ ที่แรกพวกไอวอลอะไรพวกนี้นะครับ หนึ่งครั้ง ยี่สิบห้า เพชรนะครับ สิบครั้ง สองร้อยยี่สิบห้า เพชรนะครับ ก็ประหยัดไป ยี่สิบห้า เพชรนะครับ ก็ของรางวัลที่ให้แลกนะครับ ก็จะมี ชุดสีแดงนะครับ สีฟ้า สีม่วง สีเขียวนะครับ แล้วก็สามารถแลกแยกตั้งหากอีกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นแต้มหมดนะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนจะการันตีนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อืม อ๋อ อันนี้เป็นที่แรก โทษทีนะครับเพื่อนๆ ก็ของรางวัลแรกก็จะประมาณนี้นะ ก็แต่ถ้าหมุน อืม นี่ไง แต้มก็จะมีหมดเลยนะครับเพื่อนๆ น้อยสุดคือหนึ่งแต้มนะครับ ผมว่าก็ ก็โอเคนะ ก็การันตีไปนะครับ ก็แต่ว่า เพชรเราจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมชอบสีใจจริงๆ ผมชอบสีเขียวนะ ผมชอบสีเขียวนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับ ถ้าดวงดีก็จะได้อันนี้เลยนะครับ แปดครั้งก็คือเจ้าแพ็คสีนี้เลยนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มที่สิบครั้งเลยนะครับ อืม ออกแต่อัน อันเดียวเลยนะ ทำไมหน้าจอมันมืดๆวะ เดี๋ยวผมลองปิดแอนิเมชันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โห ได้แต่หนึ่งหมดเลยนะ โอ้โห ลุยต่อเลยนะ เพื่อนๆจะได้แบบดูกันไปไวๆนะครับ เราหมุนไปกี่ครั้งแล้ว สองครั้งนะครับ ห้าร้อยเพชร ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะครับ อ่ะ เราได้อันนี้มานะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นกระทะนะ แต่แสดงหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะครับ ลองหนึ่งก่อนนะ หนึ่งครั้งก็ ก็โอเคนะ ตอนนี้เรามีแต้มอยู่ ห้าสิบห้า เองนะครับเพื่อนๆ อ่ะเราได้ห้าแต้มมานะครับ แต้มเรามีอยู่เก้าสิบแล้วนะครับ โอ้เราหมดไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแล้วนะครับเพื่อนๆ แต้มเรามีหนึ่งร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามารถแลกอะไรได้ ก็ แต่ถ้าเป็นชุดแยกอะผมว่ามันจะแพงมาก สี่หนึ่งสี่ สี่สองห้า โอ้ สองร้อย สองร้อยกว่าแต้มนะ อันแปดครั้งยังไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เราได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มแล้วนะครับ ก็ถ้าชัวร์สิบครั้งอีก อีกประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ก็ ก็จะได้อันนี้เลยนะ อีกยี่สิบแต้มคือ แต่ผมชอบอันเนี้ย แต่สีนี้เอฟเฟกต์มัน มันเยอะไปครับเพื่อนๆ แต่ผมชอบสีเขียวนะ เออ เพื่อนๆชอบสีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สีม่วงก็จะเอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ แต่ก็จะเรียบๆผมสีดำนะครับ ก็จะสวย สีเขียวผมว่าสีชุดมัน มันแปลกตาของ Free Fire นะเพื่อนๆ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสีแดง สีน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะครับ เขียวนี้ออกเขียวมิ้นท์นะครับเพื่อนๆ เออ ก็ผมเอานี้ดีกว่านะ เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ชุดอาบน้ำพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วผมแลกอันนี้เลยนะครับ ยืนยันไปเลยนะ สีเขียวนะครับ แต้มเราก็จะหมดแล้วนะครับ เราหมดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหกร้อย เพชรโดยประมาณนี้นะครับ เรามี สองพันหกร้อย เพชรนะครับ อ่ะ มีสกินปืนนะครับ โอ้ผม ไม่ ผมอยากได้ วี เอส ถาวรอะ ยังไม่ได้เลยนะ อ่า นี่แพ็คก็จะประมาณนี้เลยนะ แพ็กเกจนะครับ ผมชอบสีมันนะครับ เพื่อนๆชอบสีไหนก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชุดอันนี้นะครับ อ่า เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ทรงผมนะครับ ออกสีเขียวนะ เขียวดำๆนะครับ หน้ากาก เสื้อนะครับ กางเกงนะครับ กางเกงก็จะประมาณนี้เลยนะ รองเท้านะครับ แต่ผมไม่ชอบหน้ากากนะครับ ถ้าผมอ่ะ เออ ถ้าเอาเนี้ย ผมว่า ผมว่าโอเคอะ ใช้ได้เลยนะ ดูใช้ได้นะครับ หน้ากากอันนี้นะครับ หรือว่า มีผ้าปิดปากก็ก็โอเคนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะ เอาไปผสมรวมกันเลยนะครับ นี่หัวคาบุกินะครับ ขอใส่หัวเดิมก่อนดีกว่า นี่นะ ถอดหน้ากากก็สวยนะครับเพื่อนๆ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ หมดไปประมาณ สอง หนึ่งพัน ห้าร้อย หกร้อยเพชรโดยประมาณนะครับ ผมดูก่อนผมได้ปืนอะไรมามั่ง เมื่อกี้ที่เปิดนะครับ ก็อันนี้ ใส่ไปนะครับ ยังไม่ได้ถาวรเลยนะครับ อืม ทอมสันเพิ่มอัตราว่าโอเคอยู่ ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ หมุนแล้วก็เอาแต้มไปแลกนะครับ อย่างน้อยคือมันมีการันตีแน่นอนนะครับ อาจจะไม่แบบโหหมดเยอะมากมายนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนชุดก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ ว่าชอบสีไหน เออ ผมได้กระทะมาด้วยนะ ถามว่าคุ้มไหมผมก็ว่าคุ้มนะครับ นี่สวยดีนะครับ ถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเสื้อถอดเสื้อออกไปใส่กับกล้ามทองจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆบอกกล้ามทองอยู่แล้ว เออ ผมว่ากางเกงเขาสวยนะ ผมว่ากางเกงเขาสวยนะครับ กับรองเท้าแตะนะครับ ไหนเอ่ย เท้าเปล่า เท้าแตะ เท้าแตะอย่างเงี้ย ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ กางเกงสวยมาก เข้าทรงเข้ารูปสวยมากๆครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ ไปจัดกันได้นะครับ ชอบใส่กันหน้ากาก อีโว นี้สวยดีครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นคลิป ชุดว่ายน้ำ เอ้ย ชุดอาบน้ำนะครับ กลับมานะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวดูกันว่ากิจกรรมจะเล่นกันแบบไหนนะครับ แล้วเจอกันครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไป ก่อนนะครับ
Get too close, and you might get burned.